สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ พ่อใหญ่ส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้นำพระ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธาน ยุคปลาย บล็อกพิมพ์ช่างหลวงวิจารณ์เจรนัย มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับพระสมเด็จยุคปลายนี้ เราจะไม่ค่อยเจอมวลสารที่เป็นเศษอิฐพระสมกอกำแพงแล้วนะครับเนื่องจากว่า ในยุคปลายนี้ได้หมดไปแล้วนะครับ ยุคปลายก็หมายถึงปีพุทธศักราช 2413 ถึงปี พุทธศักราช 2415 เพราะเจ้าประคุณท่านมามรณภาพในกลางเดือนมิถุนา ปี พุทธศักราช 2415 นะครับจึงถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงยุคปลาย จึง ไม่ค่อยมีเม็ดแดงเม็ดดำเห็นในองค์พระสมเด็จแล้วนะครับ มีก็มีน้อยนะครับองค์หนึ่งก็ไม่ถึง 3-4 เม็ดนะครับ ยุคปลายนี้ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัยเราจะเจอรูปแบบนะครับบล็อกพิมพ์ที่สวยงามนะครับอ่อนช้อยนะครับเราดูบล็อกพิมพ์นะครับเพื่อนๆเนี่ยเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เส้นบังคับพิมพ์นี้ดูสวยงามนะครับแล้วก็มาจบลง ตรงกลางระหว่างแขน ด้านขวาเราซ้ายองค์พระนะครับเพื่อนๆถ้าเราจะวัดนะครับลักษณะตรงนี้นะครับนี่ ตรงกลางพอดีนะครับ ศิลปะพุทธศิลป์สุโขทัย พิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นมวลสารหลักก็คือผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงตรีนิสิงเหเยอะนะครับ องค์นี้แกร่งเป็นหินเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราจะเห็นลักษณะ การ ลงมวลสาร จะหนักไปทางด้านปูนเปลือกหอยสุกเรียกว่า หอยมุกนะครับเพื่อนๆตาม ตำราก็บอกว่าหอยมุก จะเป็นหอยที่ เมื่อเข้ารูป บทเป็นมวลสารพระ สมเด็จแล้วจะดูมันวาวนะครับแกร่ง เหมือนหินอ่อนนะครับเพื่อนๆอย่างองค์นี้นะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับเราจะเห็นคราบแป้งผงรอยพิมพ์ นะครับ ผงแป้งที่เราโรยพิมพ์ก่อนที่จะกดบล็อก ตัวใหม่ขึ้นมายังขาวปกคลุมเนื้อองค์พระอยู่นะครับ เราจะเห็นเกศนะครับเกศทะลุซุ้มดูพริ้วสวยงามนะครับเพื่อนๆ อ่อนช้อยตวัดขึ้นไปที่ซุ้มระฆัง พาดเลยไปนะครับ เราจะเห็นพระพักตร์นี้เหมือนเมล็ดพริกไทยเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะเห็นลักษณะการหดม้วนเข้าไปในซุ้มระฆัง เป็นแบบธรรมชาตินะครับ แต่เนื่องจากว่าการหดการยุบ ไม่ค่อยมากเพราะองค์นี้เป็นองค์แก่ปูนเปลือกหอยนะครับ เมื่อแก่ปูนเปลือกหอยแล้วลักษณะมวลสารก็แน่น การหดจึงเข้าไปได้ช้าและเป็นธรรมชาติสุดนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ทุกด้านเลยนะครับ ส่วนซุ้มระฆังนี้เอียงไปทางด้าน ขวาเราหรือซ้ายองค์พระนี้ได้สมมาตรสวยงามนะครับ ยุคปลายบล็อกพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัย จะประจักษ์แจ้งถ้าเราเห็นเทียบกับองค์ลุงพุทธที่เราคุ้นเคยกันนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นลักษณะอย่างนั้น ดูสวยงามนะครับ องค์นี้ดูลักษณะพื้นของ ผิวพระเป็นลักษณะ ปูนเปลือกหอยนะครับ เราจะเห็นสีเข้มนะครับบวกกับ ผง พุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงตรีนซึ่งเหแล้วนะครับเพื่อนๆดูความงามที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ สีออกเป็น เหลืองอมเขียวนะครับเพื่อนๆ พระโอละหน้าอกนี้ก็เป็นแบบทรงวีนะครับอกวีดูผึ่งผายนะครับ ดูการทิ้งแขนลงมาก็เป็นธรรมชาติ เราจะเห็นซอกแขน ลึกเข้าไปม้วนหดเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนๆเนี่ย หดเข้าไปข้างในเลยนะครับทั้งสองข้างนะครับ ส่วนข้างพระโอละนี้ก็จะมีผง โรยพิมพ์นะครับติดมานะครับยุบย่นหดมาเป็นธรรมชาติ เราจะเห็นแขนด้านนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย มือขวาทาบมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตัก ดูระเมียดระไมอ่อนช้อยนะครับองค์นี้ ส่วนขานะครับเพื่อนๆอันนี้ ชอบแบบไหนก็เก็บอย่างนั้นนะครับอย่างผมก็จะดูว่า แขนนะครับเนี่ยแขนที่ทิ้งลงมานี่จะตรงกับขานะครับนี่ปลายขานะครับเพื่อนๆเนี่ย ผมจะส่องผมจะดูนะครับถ้าปลายขา ตรงกับแขนที่ทิ้งลงมาผมก็จะเก็บเลยนะครับผมก็จะเจรจาทันทีนะครับ แล้วก็จะเห็นเข่าด้านนี้สโลปลงไปหาพื้นผิวพระด้านในนะครับเพื่อนๆนี่ สโลปลงไปอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วเราก็จะเห็นลักษณะพิมพ์นี้ลึกคมนะครับเพื่อนๆดูแกร่งเย็นฉ่ำมือนะครับ เราจะเห็นฐานที่สองนี้เพื่อนๆดูนะครับคมขวานเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามนะครับเนี่ย บนเป็นสันคม พื้นด้านล่างก็จะสโลปลงมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆด้านบนก็จะสโลปขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ลักษณะหัวท้ายทั้งสองข้างเหมือนเรือสำเภานะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ฐานสุดท้ายเราจะเห็นมนนะครับนี่มนตรงทื่อเลยนะครับเพื่อนๆนี่ บนตรงทื่อเลยนะครับนี่คือศิลปะ ความงาม แบบสมัยสุโขทัยพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นลักษณะแป้งผงลอยพิมพ์อยู่ดูขึ้น สวยงามนะครับองค์นี้เพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับเมื่อเราดูด้านหน้าแล้ว ด้านหลังพระ สมเด็จ ก็จะสวยงามนะครับไม่แตกต่างกับด้านหน้านะครับเพื่อนๆ เพราะด้านหลังบ่งบอกถึงความงามพระแท้ได้ทีเดียวนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มันวาวนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เราจะเห็น รอยหนอนด้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย ผุดขึ้น รอย หนอนด้นนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็จะเห็นคราบน้ำตาลไหมอย่างเงี้ย เป็นคราบของน้ำมันตังอิวนะครับเพื่อนๆพื้นผิวขององค์พระเขาไม่ เสมอ เขาก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อยุบแยกโดยกายภาพแต่เรามองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ ถ้าตรงไหนเป็นที่ราบลุ่มเป็นที่ต่ำ น้ำมันตังอิ้วก็จะไหลกอง แล้วก็จะมาเกาะตัวตรงนั้นแทรกซึมทำให้เนื้อพระ เกิดปฏิกิริยาเคมีด้านนอกทำให้เป็นคราบสนิมเหล็กนะครับผุดขึ้นมา ตามหนัง ผิวขององค์พระนะครับเพื่อนๆเราดูนะครับนี่ ผิวของพระแต่ละองค์ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับแม้กระทั่งองค์เดียว ในพื้นที่นี้เขาก็จะแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราเห็นเป็นคราบนะครับคราบน้ำตาลไหมนะครับนี่ผุดขึ้น ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นบ่อนะครับนี่บ่อพระจันทร์ หรือหลุมเทพ หรือหลุมที่ทำให้เกิดความชุ่ม ความฉ่ำ หนึกนุ่ม ปิแยกแตกที่ไม่เหมือนกันนะครับเรียกว่าหลุมพระจันทร์ นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเห็นขอบข้างนะครับ จะไม่เป็นคม จะมนทื่ออย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ แล้วเราก็จะเห็นมี ลักษณะสีขาวๆเรียกว่าคราบแคนไซต์นะครับเพื่อนๆผุดขึ้น ด้านบนก็จะมนทื่อปีแยกแตก ตามขอบนี่เลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ ปีแยกตามขอบเลยนะครับ สีของวรรณะ ด้านหลังพระแต่ละจุดนี้เขาจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ละโซนนะครับเนี่ย ถ้าด้าน ใต้ฐานพระต่ำลงมาอย่างเงี้ยเวลาเราตั้งพระเนี่ยน้ำมันตังอิ๋ว ก็จะ ไหลหดซึมเข้ามา เห็นไหมครับมาก่อตัวอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยก็จะด้านล่างของพระอย่างเงี้ยก็จะ หนาแน่นไปด้วยคราบสนิมน้ำ เพราะน้ำมันตังอิ๋วได้ ไหลลงมานะครับลักษณะอย่างนี้ แล้วก็พื้นพระทุกที่ก็จะมีความ ไม่สมานกัน นะครับก็จะปีแยกแตกดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพระสมเด็จแต่ละองค์นะครับเพื่อนๆเมื่อเราดูด้าน หน้าแล้วด้านหลังแล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับ เพื่อนๆดูด้านข้างพระ สมเด็จนะครับว่าจะเป็นยังไง เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ เราจะเห็นลักษณะ เป็นข้างที่ สำเร็จรูปนะครับเป็นข้างเรียบนะครับ สมเด็จวัดระฆังตัด หลังไปหน้าหรือปาดจากหน้ามาหลังหรือปาดจากบนลงล่างล่างขึ้นบน ก็มีนะครับเพื่อนๆในยุค ปลายแล้ว แต่ที่เราเห็นกันบ่อยในยุคปลายคือลักษณะเป็นข้างเรียบนะครับ ข้างเรียบก็คือลักษณะอย่างนี้ เป็นบล็อกที่สำเร็จแล้วนะครับ เอามวลสารใส่บล็อกพิมพ์แกะวางเลยนะครับไม่ต้องมาปาดไม่ต้องมาแต่งอีกทีนะครับเพื่อนๆลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าบล็อกข้างสำเร็จหรือบล็อกเรียบ ข้างเรียบนะครับ เราจะเห็นหลุม ดวงจันทร์หรือหลุมเทพที่เราเรียกนะครับก็จะมี คราบแคนไซต์สีขาวผุดขึ้นนะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นเม็ดดำประปรายนะครับเพื่อนๆดูข้างนี้แล้วมาดูอีกข้างนะครับ ข้างนี้นะครับเพื่อนๆนี่เราก็จะเห็นนะครับนี่ ปีแยกแตก ที่ผมชี้ตรงนี้คือก้อนผงพุทธคุณนะครับเพื่อนๆนี่ ก้อนผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็จะเห็นคราบสี ขาวขุ่น ผุดขึ้นตามร่อง ของผิวพระนะครับ มาดูอีกข้างนะครับเพื่อนๆ ข้างนี้นะครับ เราก็จะเห็น มีเม็ดดำนะครับนี่ ลักษณะข้างก็เป็นข้างเรียบเหมือนกันนะครับมี หลุมปริแยกแตกออกเป็นธรรมชาติ ด้านหลังยุบย่นแยกนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ มนทื่อเลยนะครับไม่เป็นคมนะครับนี่ เราก็จะเห็นเม็ดผงพุทธคุณนะครับเพื่อนๆนี่ ผุดขึ้นตามข้างนะครับ อย่างนี้ของเลียนแบบทำไม่ได้นะครับต้องให้เวลา170 ปีนะครับเพื่อนๆถึงจะทำได้ เรามาดูอีกข้างนะครับนี่ เพื่อนๆดูเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับองค์นี้เม็ดเบลเลอร์เลยนะครับเพื่อนๆนี่ คลาสสิกมากนะครับเพื่อนองค์นี้ เราก็จะเห็น ก้อนผงพุทธคุณนะครับที่ผมชี้นะครับ เนี่ยตามร่องเล็กๆเนี่ยก็จะเป็น คราบแคนไซต์นะครับเพื่อนๆนี่ องค์นี้เม็ดเหล็กไหลเม็ดใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ ผมเห็นเม็ดเดียวนะครับพระองค์นี้ ดูคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆที่ผมชี้นี้ก็จะเป็น เม็ดขาวผงพุทธคุณนะครับ ดูอีกข้างนะครับเพื่อนๆเราดูตัวข้างนะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับนี่ เราจะเห็น หลุมเทพนะครับ มี คราบแคนไซต์เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเม็ดดำ ขึ้นตามด้านข้างของพระ แล้วก็จะเห็น รอยยุบรอยแยกอย่างเป็นธรรมชาติของด้านหลังผิวพระนะครับเพื่อนๆนี่คือด้านข้าง ทั้งสี่ข้างเราดูมาแล้ว ทีนี้เพื่อนๆครับก่อนที่เราจะ จบด้วยคลิปนี้เรามาดูด้านหน้าอีกครั้ง เพื่อนๆครับ เราดูด้านหน้าของพระนี้แล้วเรานึกถึง พิมพ์ของลุงพุทธใช่ไหมครับ พิมพ์ลุงพุทธที่เรารู้ที่เราคุ้นตาที่เราคุ้นเคยกัน ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ แต่อยู่ที่เรามองนะครับเพื่อนๆ คุณค่าของพระอยู่ที่ มวลสารอยู่ที่เรื่องราวอยู่ที่ความจริง ความจริงของพระไม่ได้อยู่ที่ปากหรืออยู่ที่ใบเซอร์ของใคร เซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนน เราอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเขาคุย เราจงเชื่อในหลักฐานในข้อมูล ในคำจารึกที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้สร้าง นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเพื่อนๆรับชมแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับ เผื่อว่าจะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ